พี่ลายเซ็นหนูสวยปะ
ใจตกใจตามไปด้วย
หนูอยากรู้มันสวยหรือเปล่าอ่ะ
สวย พร้อมนะ ห้าสี่สาม
ปั๊มขอขอบคุณเอ้ยพี่มันเพี้ยนอะ
แบบฉันอยากเชิญ
ขอขอขอบคุณ
มันเนอร์แล้วว่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มันเนอะแล้วอ่ะมันเนอะแล้วอ่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบห้า
นั่น
พร้อมครับห้าสี่สาม
ปั๊มขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะแล้วก็ทุกๆแรงโหวตก็อย่าลืมปั๊มนะคะ V7 ค่ะ
ต่อมานะครับขอบคุณครับ ครับห้าสี่สาม
ว่าขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับต่อมานะครับประโยคสั้นๆต่อๆกันแล้วเสาร์นี้เจอกันที่เดี๋ยวพี่บอกแล้วก็มา แล้วเสาร์นี้
และเสาร์นี้เจอกันที่
เฮ้ยเอาทีละอัน
ทีทีละประโยคแล้วเสาร์นี้
แล้วเสาร์นี้
เจอกันที่
เจอกันที่
Impact Arena
Impact Arena
เมืองทองธานี
เมืองทองธานี
นะคะ
นะคะ
ครับ
ราคาดีกว่า
นะคะยาวๆ
นะค
เลียนแบบฉันเหรอ
ดีกว่า
ะ
เอาใหม่ตั้งแต่แรกนะแล้วเสาร์นี้
แล้วเสาร์นี้
เจอกันที่
เจอกันที่
Impact Arena
Impact Arena
เมืองทองธานี
เมืองทองธานี
นะคะ
นะคะ
รวมยาวเลยครับแล้วเสาร์นี้เจอกันที่
แล้วเสาร์นี้เจอกันที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ
อีกนิดเดียว อ่ะห้าสี่สาม
แล้วเสาร์นี้เจอกันที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ
โอเคค่ะ
โอ้ยกว่าจะได้คนอื่นเขารอกันมาก
โหเร็วกว่านัตตี้อีก กว่านัตตี้จะ
อะไรนะพี่ร้องเพลงเถอะโอ้พี่พี่ไปฟังเสียงมันนะ
แตกใช่ป่ะพี่ แต่ลูกเดี๋ยวดูพี่เดี๋ยวทำให้สองเทคผ่าน
อืม
เพราะเทคแรกพี่ก็บอกว่าผ่านแล้วไทยที่สองใช่ป่ะล่ะ
โอ้ยเพลงเดียวแกก็ผ่าน เหี้ย
แม่ จะร้องไห้ เดี๋ยวรอฟังเสียงอันทรงพลังของดิฉัน
โอ้โห
เฮ้ยพี่มันทรงพลังจริงอันนี้ยอมรับ
พ่นไฟหนึ่งคนแล้วเหรอ
เสียงดีที่สุดในบ้านหนูว่านะ
วีเวอร์ไม่จริงเจ๊เจ๊เจ๊แรงกว่า
แต่ว่าทุกคนทุกคนที่เข้ามาในบ้านเสียงไม่เหมือนกันสักคนเลย
อ้าวเขามีสไตล์เป็นของตัวเอง
มันแตก ต่าง
เป็นไงหนูมีสไตล์ของตัวเองใช่ป่ะพี่
อืมสไตล์
ไปไม่รู้
ลายเซ็นหนูสวยไหมพี่
สไตล์ โอ้โหยังไม่เลิก
พี่
ยังไม่เลิก
แต่ว่านัตตี้มันเป็นโรคชอบย้ำคิดย้ำทำอะพี่ไม่เหมือนคนแก่แล้วอะแบบแบบวันนี้
เชื่อละ
สมาธิสั้นเหรอเรา
นะพี่ตอนเช้าอะมันพูดเรื่องหมาประมาณหกรอบอะพี่มันก็กลับมาพูดใหม่พูดใหม่
ก็ฉันอยากเลี้ยงหมาแก
บอกเมื่อไหร่หมาจะมาสักที
เลี้ยงปลาไปก่อน
แล้วพี่หมาจะมาเปล่าอ่ะ
มาไม่รู้เมื่อไหร่
นั่นแหละ
โอ้ยตายแล้ว
ไม่มีก็ให้เพื่อนๆ
ไม่ได้หรอกมาไปกับมาริโอ
พี่มาร์กอะ มาริโอ
เฮ้ยสวยอะพี่
เออสวยมาก
เกลียดที่สุด
เออเฮ้ยสวยจริงๆด้วย
เออ
ทุเรศที่สุดเลย
เอ้ยแกกล้องจับอยู่พูดคำหยาบโดนไล่ออกจากบ้าน
ไม่ได้พูดคำหยาบ
จะไม่
พี่เชื่อว่าพวกหนูสองคนเป็นดูโอที่สนิทกันที่สุดในบ้าน
พูดคำชม
นะ
ด้วยอายุ อ่ะ
เปล่าคนอีกอีกสองคน
เดี๋ยวได้จำได้
อีกสองคนก็อายุสิบห้าเท่าเราฮะเออแต่แบบที่ดูกัดกันขนาดเนี้ยสนิทกันที่สุดในบ้านอะพี่
สองคนสิบห้าใครนิวกับ
ใช่
นิวกับเตฟ
ก็ตัวสิบสี่
แต่ยังไงหนูก็อายุน้อยที่สุดอยู่ดี
ต้องลองดูใช่ไหม
จ้าจ้า
นับเดือนนะ
How to present มาก
โอเค
ไอ้นี่ทำอารมณ์แล้ว
สมาธิสมาธิ
ตั้มเห็นตั้ม
ตั้มหลบ
พี่คิดดู
โอเค
จะร้องเพลงอยากอยู่
พร้อมนะครับ ได้
อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้า กัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านาน ก่อนจากกัน เอานานกว่านี้ไหม
ไม่ไม่พี่มันมีเพลงมีเพลงที่จังหวะมันกระชับกว่านี้ไหม
ทุกคนแบบ Moment like this ได้
จังหวะเพลงโอเคนะแต่จังหวะมันจะนานเวลาตัดโปรโมท
แปด
ได้
การกินเวลา
นี่แก Moment like this โอ้ยออกกล้องแกสวยเนี่ย
อืมแน่นอน
ไม่เถียงด้วยอ่ะเออ
พวกหนูสองคนแค่นี้พี่
โอเคพร้อมครับ
พร้อมครับสี่
A moment like this, some people wait a lifetime for a moment like this. Some people search forever.
โทษติดตาม
คือบอกเฮ้ยน้องน้องไปขนาดนั้นแล้วฉันจะบอกข้ามดีไหมเนี่ย
A moment like this.
เห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้ไม่เห็นตรงนี้ไม่เห็นเฮ้ยเห็นแล้วว่ะเห็นแล้วว่ะเห็นแล้วว่ะ
เห็นแล้วตอนนี้เห็นแล้ว
เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้อ่าโอเค เดินตาม เดินตามเออ
พี่ทำ
โอเค
มากมากไปตั้มตั้มอยู่ประมาณนี้อ่าโอเค
นี้ดีแล้วใช่ปะ
วันนี้นะ
ได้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 
เออ
เฮ้ย
วันนี้
พี่คอมเมนต์ก่อนดีปะเนี่ย
ถอยไปอีกไปอีก โอเค มา
ดีดีกว่านี้
พร้อมนะสี่สาม
A moment like this, some people wait a lifetime for a moment like this. Some people search forever for that one special kiss. Oh, I can't believe it's happening to me. Some people wait a lifetime for a moment like this.
โอเค
ได้ได้ได้
พี่หนูบอกแล้ว
เดี๋ยวนะคะ
แล้วเดี๋ยวภาพนิ่ง
นิ่ง
แล้วก็ลายเซ็นเคยเรียนร้องเพลงมาปะ
โหระดับนี้
ไม่เคยเรียน
นะทุกคนเงียบกันหมดหนูบอกแล้วหนูบอกแล้ว
ไม่หรอก เกิด เกิดมาปุ๊บหมอผ่ามาอ่ะม่วงเลย
อืม
อย่างนี้ครับครับ
แถวบ้านเรียกพรสวรรค์มาตั้งแต่กำเนิดไม่จริงตอนเด็กฉันร้องเพลงเพี้ยน
อืม พรสวรรค์ด้วยนะเนี่ยมาถึงโพสได้เลยโอเค พร้อมเอ๊ะ
ขอปากกาคืน
เฮ้ยพี่ หนูสวยยัง
พี่เอากี่แอคอะ
หนูสวยแล้ว
มีกี่แอคอ่ะ
อ๋อหนูสวยแล้วโอเคพี่
มีอะไร มีอะไรมาเสนอบ้าง
เกิดทันตู้ติ๊กเกอร์ปะเนี่ย
เออรู้จักป่ะตู้สติ๊กเกอร์ น่ะไม่รู้จักไม่รู้จัก เออว่าเด็กรุ่นนี้รู้จักจริงด้วย
บอกแล้วว่าอย่าพูดคำว่าตู้สติกเกอร์ออกมา
โอเคครับสามพร้อมหนึ่งสองสาม
อ๋อตู้สติกเกอร์
อืม
พี่เดี๋ยวนี้มันมีตู้นี้แล้วพูริคุริอะไรเนี่ยรู้จักเหรอพี่
อ่าเป็นตัวใช่ป่ะ
คือยังไงอ่ะ
เบี่ยงเบี่ยงตัวหน่อยครับ
มันจะเป็นตู้สติกเกอร์
อย่างเงี้ยเหรอ
ตัว
พอถ่ายมาใช่ป่ะพี่มันยังไม่ปริ้นออกมา
คือท่านี้จะเบี่ยงเบี่ยงออกมาอ่าหัน
แต่มันจะให้เราแบบไปตกแต่งอะตกแต่งเองหมดเลยอะแบบเขียนปากกาอย่างเงี้ยใส่มงกุฎอะไรอย่างเงี้ยพี่
เยอะเยอะหันเยอะกว่านี้หันเยอะกว่านี้โอเค โอเคหนึ่งสอง
กรอบอย่างเงี้ยเราก็เลือกได้เต็มที่อะพี่เราก็
เขาโยกภูริภูระ
เออนั่นแหละปุริคุระ
อะไรอะคะ
ร้อยห้าสิบ
ยังอ่ะอีกที่อีกที่หนึ่ง
เฮ้ยสมัยก่อนพวกพี่ยังสิบหกแอคเลย
อืม
แต่ก่อนตู้สติกเกอร์นี่มันฮิตนะ
แขนแขนเก็บข้างหลังได้ป่ะ
อย่างเงี้ย
อืม จากเก่าสิตัดตัดโอเค โอเคครับหนึ่งสอง
พี่ไม่สวยไม่ต้องเอาไปนะ
เด้ ลบทิ้งหมดเลยว่ะ
โอ้ แรงอ่ะพี่
โอ้
พี่พี่พูดโดนใจหนูมาก
รอเลย
ฝากไปเลยพี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ
ตายแล้ว
สี่โมงแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรหมายังไม่มาอีกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องถ่ายอีกแอคนึงอ่ะต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยอ่ะเขาบอกวันนี้เสร็จสามทุ่มอ่ะ
เฮ้ยแล้วหมา
ครับ
แกโกเด้นฉันน่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
พี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แป๊บนึงพี่
อ๋อลายเซ็นด้วย
โอ๊ยพี่น้ำแข็งหนูเป็นแฟนคลับพี่ค่ะ
พี่อย่าไปยุ่งกับมัน
ไอปอไอปอ
อุ้ยเขาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแล้วแก
เฮ้ยพี่เปลี่ยนแล้วเหรอโอ้ยพี่หล่อมากเลยอ่ะหนูเป็นแฟนคลับพี่
ขอลอง
ฝั่งนึงก็ได้ครับ
ลองนัตตี้ก็ได้
หนูเป็นแฟนคลับพี่จริงๆ
อีกฝั่งนึงก็ได้ครับ
โอ้โห
เหมือน
อันนี้แกใช้ไหมนัตตี้
เอาอีก อีกใบหนึ่งไหมอีกใบหนึ่ง
ไม่ใช่ไปพี่เก็บ